ทานผลไม้บนเครื่องบินนะ
มะม่วงค่ะ
พริกน้ำปลาหวาน มะม่วง นะครับ ผัดเส้นใส่หมูครับ มีไอติมด้วยครับ ผลไม้ครับ มีขนมปังกินไปแล้ว อร่อยไหมครับ จะมีไวน์แดงด้วยนะ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ กาลิ
กาลิไก่
อร่อย
ว้าว น่าเที่ยวเลย มีอันนี้นะ ของคาเธ่ย์นะครับ มีจอทีวีข้างหน้าด้วย มีหูฟังให้ด้วย หูฟังให้ด้วยนะฮะ จอทีวี มีอาหารบนเครื่องให้ทานด้วยนะครับ